สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับ RPA Robot Channel นะครับ ช่องของเราจะเป็นการนำเสนอถึงตัวอย่างการนำเข้า RPA จุดเปรียบเทียบของ RPA Tool และข้อควรระวังก่อนการนำเข้าครับ โดยเนื้อหาในวันนี้จะเป็นเรื่อง ทิศทางการพัฒนาของ RPA เวลาได้ผ่านมาประมาณ 5 ปีแล้ว หลังจากการที่นำ RPA เข้ามาใช้งานเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า RPA ตอนแรกเริ่มกับณตอนนี้ มีการเปลี่ยนแปลงในด้านเนื้อหาไปอย่างมาก และหลังจากนี้ก็คงจะมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเช่นกัน ครั้งนี้จะเป็นการเขียนเกี่ยวกับทิศทางการพัฒนาของ RPA 1. RPA Robotic Process Automation แรกเริ่ม RPA เป็นที่สนใจในฐานะ Tool ที่สามารถดำเนินงานที่เป็นแบบแผนตายตัว ได้อย่างรวดเร็วโดยไม่มีข้อผิดพลาด และด้วยความที่ robot สามารถทำให้งานง่ายๆ ที่จำเป็นต้องใช้แอปพลิเคชันส่วนหนึ่งควบคู่ไปด้วยกันได้ทำให้เกิดความคิดที่จะให้ robot ทำงานง่ายๆแทน เพื่อที่คนจะได้สามารถไปจัดงานตรงส่วนอื่นที่จำเป็นได้มากขึ้น ผลก็คือมีการนำมาใช้กันอย่างหลากหลายทั้งในด้านการทำงาน และควบคุมของ Back Office ก็คือฝ่ายบุคคล บัญชี งานทั่วไป IT เป็นต้น อันหนึ่ง RPA ที่มีการใช้งานณปัจจุบัน ถือว่าอยู่ในระยะนี้มากกว่า 90% 2. EPA Enhanced Process Automation กล่าวได้ว่าเป็นระยะที่ระดับการพัฒนาของ RPA อยู่ในปัจจุบันนี้ โดยสามารถทำให้งานที่ไม่มีแบบแผนตายตัวบางส่วนให้เป็นอัตโนมัติได้ การนำมาใช้งานในส่วนนี้ยังไม่มีให้เห็นมากนักก็จริง แต่คาดว่าจะมากขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า RPA ที่ผ่านๆมาสามารถรองรับได้เพียงกับงานที่มีแบบแผนตายตัว อีกทั้งยังจำเป็นต้องมีการกำหนดโฟลว์ กฎ และข้อมูลที่จะให้ robot ใช้อ้างอิงไว้ล่วงหน้าอีกด้วย แต่สำหรับ robot ที่อยู่ในระยะ EPA นั้น สามารถจัดการงานที่ไม่ได้มีการกำหนดกฎ หรือโครงสร้างของข้อมูลความรู้ได้ หรือเรียกได้ว่าสามารถทำงานจนจบตามแผนได้ในแบบ Digital Labor แรงงานดิจิทัล ที่มีความใกล้เคียงมนุษย์มากขึ้น 3. CA Cognitive Automation คือระยะที่คาดกันว่าการพัฒนาของ RPA จะไปถึงในอีกหลายปีให้หลัง โดยเมื่อพัฒนาถึงระยะนี้ RPA จะสามารถดำเนินกระบวนการยากๆที่เกี่ยวกับข้อมูล เช่น เรียนรู้การใช้ภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ Natural Language Learning วิเคราะห์ข้อมูลที่มีปริมาณมหาศาล Big Data เรียนรู้ด้วยตนเอง Machine Learning ได้ หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ สามารถใช้ AI ทำงานได้ใกล้เคียงกับมนุษย์มากขึ้นในอีกระดับหนึ่งนั่นเอง เพื่อให้เห็นภาพอย่างชัดเจน ในครั้งนี้จะแนะนำตัวอย่างบริการสนทนาที่มีการใช้ CA วิธีการคือ ให้ลูกค้าที่มาใช้บริการสนทนากับ AI ที่สามารถสนทนาได้อย่างเป็นธรรมชาติ แค่นี้ AI ก็จะได้ข้อมูลที่จำเป็นมา ตัวอย่างเช่น กรณีมีผู้ติดต่อเข้ามาเรื่องคอมพิวเตอร์เสีย ตัว AI ก็จะถามถึงข้อมูลต่างๆ เช่น รุ่น หรือระบบ OS ของเครื่อง อาการที่เสีย เป็นต้น หรือถ้าข้อมูลที่ลูกค้าให้มาไม่เพียงพอ AI ก็จะสอบถามเพิ่มเติมโดยอัตโนมัติ จากตัวอย่างที่ยกมาจะเห็นได้ว่าเมื่อพัฒนาไปถึงระยะ CA แล้ว แทบจะเรียกได้ว่าเป็น AI ที่สามารถทำงานได้ใกล้เคียงมนุษย์ ไม่ใช่แค่ RPA Robot อีกต่อไป เมื่อถึงตอนนั้นจริงๆ คงไม่แคล้วเกิดข้อถกเถียงกันว่า แล้วจะให้มนุษย์ทำงานอะไรกันยกใหญ่เป็นแน่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ สิ่งที่เราอยากจะบอกให้ผู้ชมทุกท่านรับทราบก็คือ เราคิดว่าสามารถเพิ่มผลผลิตของงานได้ด้วยการใช้ RPA ครับ การทำงานในแต่ละวันของทุกๆท่าน น่าจะมีงานที่จริงๆแล้วไม่ได้ยุ่งยาก แต่กลับต้องมานั่งทำซ้ำๆอยู่เรื่อยๆใช่ไหมล่ะครับ ถ้าเราให้ RPA Robot จัดการงานตรงส่วนนี้ซะ เราก็จะสามารถนำเวลาไปทุ่มเทให้กับงานระดับสูง ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้มากขึ้นครับ ถ้าหากเนื้อหาในคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านแล้ว ขอรบกวนกดไลค์และ Subscribe ด้วยครับ ถ้าอย่างนั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย